จองเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ง่ายๆ แค่ search แอปพลิเคชัน Thai ไอ ดี ใน Google Play หรือ App Store แล้วกดโหลดเลย จากนั้นลงทะเบียนข้อมูลบัตรของท่านเพื่อเข้าใช้งาน จากนั้นเข้า Google ค้นหาจองเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ คลิกเข้าสู่เว็บไซต์กรมการขนส่ง เลื่อนหน้าเว็บไซต์ ค้นหาจองหมายเลขทะเบียนรถ เว็บไซต์จะแสดง คิว อาร์ Code ขึ้นแจ้งเตือนเปิดแอปพลิเคชันให้กดอนุญาต ระบบจะเข้าสู่แอปพลิเคชัน Thai ไอ ดี เพื่อยืนยันตน กดอนุญาต จากนั้นระบบจะพาเรากลับเข้าสู่เว็บไซต์อีกครั้ง หรือให้เรากลับเข้าไปหน้าที่เว็บไซต์อีกครั้ง เลื่อนหน้าเว็บไซต์มาอย่างด้านล่าง กดยอมรับหลักเกณฑ์ เลือกบุคคลธรรมดา จากนั้นเว็บไซต์จะแสดงผลข้อมูลของเราบนหน้าเว็บ ให้เราทำการกรอกข้อมูลเลขตัวถัง สิบเจ็ด หลัก เลือกยี่ห้อรถ และกรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกเลขทะเบียนที่ต้องการจอง และกดยืนยันการจองเลข หากการจองเลขสำเร็จ ระบบจะแสดงผลการจอง ลูกค้าสามารถพิมพ์ผลการจอง ใช้ยื่นให้กับทางร้าน เพื่อใช้ในการดำเนินการจดทะเบียนได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้เลขทะเบียนถูกใจเราแล้ว ออกรถทั้งทีต้องที่ศูนย์ฮอนด้า cns